สวัสดีค่ะทุกคนมินนะคะ วันนี้จะ มารีวิวเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครวีซ่าเกาหลีค่ะ วันนี้เราจะสมัครกลับไปเรียนที่เกาหลีนะคะ หลังจากที่drop มา intern 1เทอมแล้วก็จะกลับไปสมัครตัววีซ่าประเภท D2 D2 ก็คือปริญญา โท D2-3 มั้งก็โอเค ทีนี้ก็มาดูกันค่ะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ไล่ชื่อเอกสารไปทีละอันเลย แล้วก็จะบอกแบบวิธีคร่าวๆในการที่แบบเราไปขอเอกสารชิ้นนี้มารวมถึง ค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ประมาณนั้นค่ะ โอเค ไปดูกันเลย เริ่มต้นที่เอกสารแรกนะคะ ก็ทุกคนสามารถเปิดเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตนะคะ หน้าตาประมาณนี้ไม่รู้ว่าเห็นไหมโอเค แล้วก็คือในเว็บเนี้ย เขาก็จะบอกว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างใช่ไหม ซึ่งข้อ1นะคะก็คือตัวแบบฟอร์มขอวีซ่าพร้อมติดรูปถ่ายขนาด 1.5 นิ้วจำนวน 1 รูป รูปถ่ายเนี่ย ตัวรูปถ่ายมินก็ไปถ่ายมาแล้วนะคะ เป็นเกต จ่ายไป 340 บาท ได้มา 2 ไซส์ หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาแปะ ส่วน ตัวใบสมัครแบบฟอร์มขอวีซ่าหรือว่าใบสมัครที่เขาหมายถึงเนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นกระดาษ A4 จำนวน 5 แผ่นแบบนี้ที่แบบว่าเราต้อง กรอกนะคะ จริงๆรู้สึกว่าหน้าแรกๆไม่ค่อยมีคำถามอะไรมากแบบมันง่ายๆมันเป็นข้อมูลทั่วๆไปของเรา ทีนี้มันก็จะมีหน้า ขอดูก่อนนะ 1 2 เฉยๆ อาจจะเป็นหน้า 3 ก็ไม่มีอะไรมาก งั้นเป็น ตัวหน้า 4 หลายๆคนอาจจะงงแบบว่าข้อ 9 ตรงที่เป็นข้อมูลผู้สนับสนุนหรือผู้เชิญนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลเกาหลีอ่ะเราก็จะใส่เป็นพวกแบบว่าข้อมูลของ NIIED แล้วก็ข้อมูลของมหาลัยที่เรากำลังจะไปเรียนนะคะ ใครไปเรียนภาษาก็ใส่ข้อมูลมภาษาแหละ ใครไปเรียนปริญญาเลย ไม่เรียนภาษาก่อนก็ใส่ข้อมูลของมหาลัยที่เราจะไปเรียนปริญญานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีนเรียนที่ไคส์ไปประมาณ 3 เทอมแล้ว แล้วก็จะกลับไปเรียนต่ออีกเทอม เพราะฉะนั้น ก็ตรงข้อ 9 เนี่ย อย่างถ้าเป็นข้อ 9.1 มินก็จะตอบว่าใช่มีผู้สนับสนุน แล้วก็เป็น 9.1A อันเนี้ยก็มินจำได้ว่าเมื่อ 2 ปีก่อนอะที่มินเคยสมัครวีซ่าตอนนั้นอะมินก็ใส่เป็นข้อมูลของ เป็นของแบบว่ามหาลัยภาษาผสมกับ NIIED เลยอะ แล้วก็คือใส่แบบว่าเป็นแบบ NIIED แล้วก็ชื่อมอประมาณนั้นค่ะ 9.1B ก็ อันนี้จะดูได้ในมันคือ사업자 등록번호นะ ซึ่งเลขเนี้ยจะดูได้ในใบbusiness registration ที่มหาลัยอ่ะให้เรามา ก็คือข้อมูลตรงเนี้ยหลาย ๆ อันก็คือให้เราย้อนไปดู COA นะคะ COA แล้วก็ตัว business regist ที่มอส่งให้เราเป็นไฟล์ทางอีเมลค่ะ อย่างข้อ เนี่ย ตัว 9.1b อ่ะ มันจะเป็นเลขประมาณ 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณเลขประมาณ 10 หลักนะคะ ในเอกสารของมอจะเขียนประมาณว่า มองเห็นไหมไม่รู้ ในเอกสารของมอจะเขียนประมาณว่า business taxpayer ID number นะคะ ก็คืออันนั้นนะเอาเลขอะมาใส่ในตอนกรอกวีซ่าค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก ความสัมพันธ์ก็คือ ใส่ประมาณว่าแบบเป็นผู้ให้ทุนอะไรประมาณเนี้ย คิดว่าได้นะ แล้วก็ถัดมา ที่อยู่ ที่อยู่ก็คือใส่เป็นที่อยู่ของ ผู้เชิญ ใครเป็นผู้เชิญ มันน่าจะมีที่อยู่อยู่แล้วปะก็เนี่ยใส่ที่อยู่ของผู้เชิญไปเลย ก็คือที่อยู่ของมหาลัย ก็คือไปเอาง่ายๆก็คือเหมือนแบบเราพยายามไปก๊อปไปข้อมูลจากใน COA แล้วก็ในแบบว่า business registration ที่มหาลัยอะให้เรามานะคะ แล้วก็มากรอกตรงนี้ หมายเลขโทรศัพท์ก็คือก็ดูเลย แล้วก็ข้อ 10 ที่เป็นข้อมูลค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ 10.1 ค่าใช้จ่ายในการเดินทางโดยประมาณ อันนี้ก็คือเป็นประมาณไว้ว่าแบบ ประมาณค่าใช้จ่าย หรือไม่ก็ อันนี้จำไม่ค่อยได้แล้วอะน่าจะใส่เป็นเหมือนเป็นหน่วยดอลลาร์ใช่ปะล่ะ แล้วก็จริงๆในใบ COA มันจะมีเหมือนแบบค่าเทอมอยู่อะก็ใส่ไปใส่จากค่าเทอมก็ได้มั้งเป็นเหมือนเงินที่แบบเขาจะสนับสนุนเราปะ แล้วก็ข้อ 10.2 10.2A ก็คือใส่เป็น NIIED ความสัมพันธ์เป็นผู้ให้ทุน type of support อะ type of support อะให้ย้อนไปดูตัวอีเมลที่เราได้จาก NIIED นะคะ เราจะต้องได้อีเมลเป็นแบบเป็นเหมือนใบยืนยันเอกสารทุนอะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบว่าอย่างเงี้ย หน้าตาเป็นเหมือน เป็นกระดาษ A4 ทั่วไปเนี่ยแหละ ที่แบบว่ามีเซ็น แล้วก็เขาจะเขียนว่าแบบเนี่ย scholarship benefit มีอะไรบ้าง เราก็เอาคำเหล่านั้นนะคะมาใส่ในใบสมัครวีซ่าด้วย ส่วนหมายเลขโทรศัพท์ก็คือเหมือนเดิมเลยจำได้ว่าตอนนั้นมินก็คือแบบเข้าเว็บ Official ของ NIIED แล้วก็ดูว่าเบอร์เขาเบอร์อะไรอะแล้วก็ใส่เบอร์เขาไปเลย เพราะว่าแบบก็คือเบอร์เขาประมาณนั้นค่ะ ก็ง่ายๆ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็มีแค่เซ็น ส่วนถ้าเป็นส่วนที่เซ็นอะก็จะมีนิดนึงก็คือคนเกาหลีอะเวลาเขียน applicant name อะหมายถึงว่า name อะไรก็ตามอะคนเกาหลีอะจะเอานามสกุลขึ้นก่อน แต่ถ้าใครแบบทำแบบเอานามสกุลทีหลังไปแล้วอะก็น่าจะไม่เป็นไร เพราะว่าเมื่อก่อนมินก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ตอนนี้ก็รู้แล้ว ก็คิดว่า เวลาเขียนพวกซองมยองชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยของเราอะก็คือจะเป็นแบบว่านามสกุลตามด้วยชื่อจริงค่ะ ส่วนอันนี้เมื่อก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเวลาเซ็นอะเวลาเซ็นตรงช่อง signature ตรงเนี้ย คือคนเกาหลีอะแบบเขาจะให้เซ็นเหมือนทับตัวอักษรไปเลย ก็คือเซ็นทับตรงที่เขียนว่า signature ที่เป็นภาษาเกาหลีไปเลยอะค่ะ แล้วก็เขียนลายเซ็นของเราทับไป ไม่ใช่ข้างๆนะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเค ทีนี้เรามาดูเอกสารอื่นๆกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเปิดตามดูตามโทรศัพท์มือถือแล้วกัน ขอเก็บก่อน โอเค ต่อไปนะคะ เอกสารอันที่2ก็คือพาสปอร์ตของผู้สมัครค่ะ เป็นพาสปอร์ตอันนี้นะคะ แล้วก็สำเนาพาสปอร์ตก็คือถ่ายเอกสารหน้าแรก เอาหน้าแรกเนี่ยไปแปะถ่ายเอกสาร แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยค่ะ 3 ก็คือสำเนาพาสปอร์ตเมื่อกี้ที่พูดแล้ว ต่อไป 4 นะคะ ก็คือประวัติหนังสือเดินทาง ประวัติหนังสือเดินทางก็จะเป็นกระดาษ A4 แผ่นหนึ่งค่ะ ที่เราจะต้องเดินทางไปขอที่แจ้งวัฒนะ ซึ่งมีราคาใบละ 100 บาท แต่ว่าก็คือไปถึงก็คือไม่ใช่ว่าแบบโอเคไปแล้วได้เลยนะ ไม่ ก็คือไปถึงอ่ะมันจะเป็นแค่แบบการไปขอยื่นคำร้องค่ะ ไปขอยื่นคำร้องแล้วก็ต้องกลับมาภายในประมาณ 2-3 วันทำการ เพื่อกลับไปเอากระดาษ1แผ่น A4 นี่แหละ อีกครั้งหนึ่งที่แจ้งวัฒนะเหมือนเดิมค่ะ ก็คือมีนก็คือได้มาแล้ว เป็นหน้าตาประมาณนี้ เป็นแบบก็เป็นแค่ A4 ที่แบบเขียนว่าเราเคยมีพาสปอร์ต ชื่อเลขอะไรบ้างประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ ต่อไปอะไร ต่อไปคือข้อ 5 เป็นเอกสารรับรองการเป็นนักเรียน แล้วก็ข้อ 6 เป็น transcript นะคะ อันนี้ถามสถานทูตมา เขาบอกว่าก็คือให้ใช้เป็นฉบับภาษาอังกฤษ เป็นตัวใบจบอะเหมือนเป็นใบจบ แล้วก็ใบเกรดของเราของปริญญาใบก่อนหน้านะคะ ก็คืออย่างมีนเนี่ยเรียนโทใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นอะอันเนี้ยสิ่งที่มีนต้องยื่นก็คือของใบปอตรีค่ะ ก็คือหน้าตาประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ เป็น2ใบแบบนี้ แล้วก็ ต่อไป ข้อที่ 7 ใช่ป่ะ เป็น statement ด้วยความที่เป็นเด็กทุนรัฐบาลเกาหลีอะเราก็จะไม่ยื่น statement นะคะ แต่ว่าจะยื่นเป็นตัว กระดาษ A4 ที่เราปริ้นออกมาเองที่ NIIED อ่ะเขาส่งให้เราเมื่อกี้ที่มีให้ดูอะก็คือมันจะเป็นชื่อเอกสารประมาณว่าแบบ Certificate of Korean Government Scholarship Award ประมาณนั้นค่ะ ก็แค่ปริ้นตัวนี้แหละ ถือเป็นข้อ 7 ของเรา ต่อไป ข้อ 8 นะคะ ก็คือ COA หนังสือตอบรับเข้าเรียนจากมหาวิทยาลัย อันนี้ก็คือเราต้องขอจากมหาลัยนะ มหาลัยก็จะส่งอีเมลให้เราเหมือนกันเป็น 2 ไฟล์ อันนึงอ่ะเป็น COA ข้อสำหรับข้อ 8 แล้วก็ข้อ 9 จะเป็นตัวใบจดทะเบียน ก็คือใครมหาลัยใครยังไม่ให้ก็คือเราต้องแบบไปถามตามจากเขานะคะ ประมาณนั้น ทั้งสองอันก็คือเหมือนเป็นกระดาษ A4 1 แผ่นที่แบบเราปริ้นออกมาเองค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแค่นั้น ต่อไปข้อ 10 นะคะ เป็นผลตรวจวัณโรค อันนี้มันจะมีโรงพยาบาลที่สถานทูตเกาหลีเนี่ยเขาโอเคว่าแบบโอเค คุณสามารถที่จะขอจากโรงพยาบาลเหล่านี้ได้นะคะ ซึ่งมีนไปทำที่ใกล้บ้านที่สมิติเวช ก็คือจะเป็นกระดาษค่ะ เป็นเหมือนเป็นกระดาษอะเป็นกระดาษจากที่หมอเขียนมานะคะ ว่าโอเคคุณไม่ได้มีโรควัณโรคประมาณนั้นค่ะ ส่วนวิธีการทำก็คือแค่ไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปสแกนไปเอ็กซเรย์ประมาณนั้นค่ะ จ่ายไป 1,700 บาท ก็จะได้ทั้งหมด ก็จะได้เอกสาร 2 แผ่นเมื่อกี้ออกมา ส่วนตัวไฟล์อ่ะไม่ต้องใช้นะเท่าที่จำได้นะ รอบก่อนก็ไม่ใช้ รอบนี้ก็ไม่ใช้สำหรับการสมัครวีซ่านะคะ ก็จะมีเอกสารประมาณนี้ค่ะ นอกจากเอกสารดังกล่าว นอกจากเอกสารเมื่อกี้ทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ใน list แล้วอ่ะ มีนก็มีเติมที่จะแบบว่าส่งเพิ่มไปด้วยนะคะ อันนี้แล้วแต่คนถือเป็น optional นะคะ แต่ที่จะส่งเพิ่มก็จะมีใบเกรดของที่ KAIST แล้วก็ใบยืนยันรับรองenrollment ของที่ KAIST เพราะว่าจริงๆมีน่ะเรียนที่ KAIST ไป3เทอมแล้วค่ะ ก็คือจะมีเกรดมีอะไรอย่างนี้หมดแล้ว ใช่ แล้วก็ตัว enrollment ก็คือจะเขียนว่าแบบมีนแบบว่า academic leave อยู่ประมาณนั้นค่ะ เขาจะได้เข้าใจว่าแบบโอเค เรากำลังจะกลับไปเรียนแล้วนะประมาณนี้ แล้วก็มินซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วด้วย ก็เลยก็คิดว่าจะแนบตั๋วเครื่องบินไปด้วยค่ะ โดยที่ก็อย่าลืมลบตัว booking confirm ออกด้วยนะคะ โอเค คิดว่าหมดแล้วค่ะ แล้วก็ข้อ 11 ที่เป็นค่าธรรมเนียมนะคะ ก็ถ้าเป็นทุนรัฐบาลเกาหลีอะก็ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเหมือนกันค่ะ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ สำหรับประมาณนี้ แล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็จะพร้อมไปยื่น แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย